สวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่กันที่สวนสนุกธารแสงจันทร์นะครับ กับน้องนักบวชหญิงนะครับ เริ่มเกมครับ ยังไม่ทันซ่อมทีไรก็มีเสียงหัวใจเต้นเล็กน้อยครับ ตอนนี้หาทางหนีออกมาก่อน ตอนนี้ยังไม่รู้นะว่าฮันอยู่ทางไหนนะครับผม ยึกยักก่อน อยู่ไหนเอ่ย ซ้ายขวา อ้าว ด้านหน้าเรานี่เอง หนีก่อนครับผม ไปไหนอะ พับไม้ไปหนึ่งทีครับผม หนีครับหนี เขาน่าจะตามมานะตอนนี้ ตามตามครับ เห็นอยู่ กระโดดไม้ไม่ดีครับไม่ดี เดี๋ยวเขากระโดดครับ เขาตีผิดพลาดไปหนึ่งทีครับ เอาวกกลับ เยี่ยม น้องกิ้งก่าเรายังตามอยู่นะครับผม พับไม้ไปทีนึงก่อน คิดว่าห่างพอครับ ไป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 หนีหนีหนี อ้าวอ้าวครับ โอ้ย โดนไปแล้วอีกหนึ่งทีครับตอนนี้ คิดว่าเขาตามมาอีกด้านนะครับผม ไปก่อน อุ้ยน้องโดดตามมาไปไหนดี คงต้องวาร์ปแล้วล่ะ ไปครับไปก่อนสร้างระยะห่างนิดนึง หาไม้ปีน หาไม้ปีน หาหน้าต่างดีกว่า ไปครับไป ล็อกกลับ เดี๋ยวเขาดักหน้า ต้องมองหลังบ้างนะครับ ตอนนี้ไม่มองเดี๋ยวโดนตี พับไม้ไปหนึ่งทีครับผม ยังวงยังคงเล่นอยู่แถวนี้ก่อนครับ ไม่อยากไปไหน มีไม้ให้เล่นถึงสองไม้นะครับ ยังไม่โดนพังครับผม เอามองหลังนิดนึง น้องยังพังไม้ไปแล้วไปแล้วหนึ่ง เขาเจอเราแล้วครับ หลบหลบ ไปไป ระยะห่างยังห่างอยู่ครับ ยังไม่พับไม้ครับผม อุ้ยมีนกเตียมาช่วยครับผม ไหนๆก็มาแล้วขอ เอาหนึ่งไม้แล้วกันครับผม รอพับไม้เลย นั่นไง หนีครับหนี ตอนนี้มีโอกาสนิดนึงสร้างระยะห่างก่อน แถวนี้ไม่มีไม้เล่นแล้วนะครับ ไปไหนอะ ไม่รู้ว่าเขาเอาอะไรมานะครับ บิงหรือเปล่านะ ขออนุญาตชิดๆไว้ก่อน เผื่อเขาบิง บิงไหม บิงไหม ไม่บิงครับผม ไปไหนแล้ว ระยะห่าง ห่างก่อน ห่างก่อน อ้าว เขาโดดไปไกลเลยนะ โอเคครับ ไปครับผม นี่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  กลับมาที่ฝั่งน้องฮันบ้างนะครับ ตอนนี้น้องเห็นเราอยู่นะ แต่ว่าทำไมน้องเริ่มไม่ตามแล้วตอนนี้ เขาเปลี่ยนแล้วครับผม มีโอกาสที่จะเดินหาคนอื่นหูหายไปแล้วด้วยนะครับ ตอนนี้ ยังคงหาใครไม่เจอนะครับ หูก็ไม่ขึ้นนะครับ ตอนนี้มีหูขึ้นแล้วล่ะ นอนครับ น้องนักสำรวจแร่อยู่ขวามือครับผม แต่น้องไม่สนใจนะครับ น้องเดินผ่านไม้ต่อไปครับตอนนี้ น้องไปไหนอะ ปึ๊บน้องกระโดดติด ครับผมแต่น้องยังคงเดินต่อครับตอนนี้ น้อง ต้องบอกว่าน้องไปไหนเนี่ย น้องมาห้องใต้ดินครับผมก็ ครับ น้องมาอยู่ในช่องเล็กๆในห้องใต้ดินครับผม ด้านฝั่งเซอร์ก็กำลังซ่อมกันอยู่นะครับผมด้านหน้าน้อง ถ้าดูจากมุมเซอร์ยังไม่เห็นมีเครื่องมีเครื่องสั่นอยู่ขวามือนะครับผมสั่นใหญ่ละเหลืออีกหนึ่งเครื่องเท่านั้นครับผม ถ้าพูดกันตรงๆน้องฮันก็คงไม่เอาแล้วล่ะครับตอนนี้ฝั่งเซอร์ก็ซ่อมอย่างเดียวครับผม หรือไม่เขาอาจจะมี warp ไปนะครับผมหรือเปล่า น้องมีตาแดงด้วยนะครับ แต่น้องไม่ warp นะครับตอนนี้ ฝั่งเซอร์ก็หลังจาก ซ่อมเสร็จก็กำลังไปเปิดประตูครับตอนนี้ น้องยังคงอยู่ห้องใต้ดินไม่ไปไหนนะครับฝั่งเซอร์ก็พยายามเปิดประตูกันอยู่ครับผม ฝั่งเซอร์ก็พยายามจะต้องรีบออกให้เร็วที่สุดนะครับ โอเคครับ ออกไปเป็นที่เรียบร้อยครับผม